อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้เรานั้น ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน การนะซีฮัตนะครับในการตักเตือนซึ่งอัลเลาะห์ทรงได้ตรัสว่าในอัลกุรอานนะครับซูเราะห์อัลอาลาว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะซักกิร อินนะฟะอะติซซิกรอ จงตักเตือนและดังนั้นจงเจ้าจงตักเตือน นะครับเพราะการตักเตือนนั้นยังคุณประโยชน์ ซะยัซักกะรุมัยยัคชาผู้ที่มีความยำเกรงผู้ที่เกรงกลัวต่อการลงโทษของอัลเลาะห์นั้นและเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์นั้นเขาก็จะ นึกคิดเขาก็จะฉุกคิดแล้วก็ นึกใคร่ครวญนะครับแล้วก็เพื่อกลับตัวกลับใจ วะยะตะญันนะบุฮัลอัชกอ และผู้ที่มีความโชคร้ายมากที่สุดนะครับเขาก็จะ หันห่างเขาจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ฟังนะซีฮัตและไม่สนใจกับการตักเตือนนะครับ ซึ่งผลร้ายของ บั้นปลายของเขาคืออะไร วะยะตะญันนะบุฮัลอัชกออัลลซียัสลันนารัลกุบรอ คือผู้ซึ่งเขาคนที่หลีกเลี่ยงหันห่างไม่ฟังนะซีฮัตนั้นเขาคือผู้ซึ่ง จะลงไปในไฟนรกกองมหึมานะครับอัลลซียัสลันนารัลกุบรอซุมมะลายะมูตุฟีฮาวะลายะฮยาและเขาเมื่อเขาไปอยู่ในไฟนรกแล้วเขาอยู่จะอยู่ในสภาพที่ว่าไม่มีชีวิตแล้วก็ไม่ตายคือครึ่งเป็นครึ่งตายนะครับจะตายก็ไม่ตายจะเป็นก็ไม่เป็นก็คืออยู่ในความเจ็บปวดนั้นตลอดไปนะครับ ซุมมะลายะมูตุฟีฮาวะลายะฮยา นะครับเพราะนั้นอันนี้คือ ความ บทหลักฐานนะครับที่ ที่อัลลอฮ์นั้น ต้องการให้เรานั้นตักเตือนนะครับเพราะว่าการตักเตือนนั้นคนที่ใฝ่ใฝ่หานั้นครับและอยากจะซักฟอกจิตใจตนเองเขาก็จะได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตนเองให้ให้เป็นไปตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้นะครับเพื่อที่เขาจะได้กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ ได้รับความสำเร็จและได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์นะครับ ซึ่งซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้ตรัสไว้ในในในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับอายะห์หนึ่งว่า วะลานะบลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอีวะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมารอตวะบัชชิริศศอบิรีนซึ่งอัลลอฮ์ยืนยันว่าแน่นอนเราจะ ทดสอบนะครับ วะลานะบลูวันนะกุมและแน่นอนเราจะทดสอบก็คืออัลลอฮ์นั้นจะทดสอบ บางส่วนนะครับจำนวนหนึ่งบางส่วนปริมาณหนึ่งของความเกรงกลัวนะครับ บิชัยอิมมินัลคอฟจากความเกรงกลัวนะครับไม่ว่าจะกลัวอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นสิ่งที่เป็น สถานการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ในการทดสอบจากอัลลอฮ์นั้นก็คือความเกรงกลัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ เเราก็ได้ทราบข่าวนะครับล่าสุดว่าได้มีการสั่งให้มีการปิดมัสยิดแล้วเพราะว่า จังหวัดไหนที่มีผู้ ได้ติดเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นี้จำนวนเกินห้าสิบคนก็ให้มีการปิดสถาน ทำการ รำลึกถึงอัลลอฮ์ก็คือก็คือมัสยิดบ้านของอัลลอฮ์นั่นเองแต่ไม่ทราบว่าได้มีการสั่งให้ปิดตลาดซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่า เป็นสถานที่ที่เลวที่สุดในแผ่นดินนะครับแต่เราไม่ไม่ทราบว่าไม่ไม่ทราบว่าได้ถูกสั่งปิดแล้วหรือยังนะครับในขณะที่สถานที่ที่ดีที่สุดก็คือมัสยิดของอัลลอฮ์นั้นได้ถูกสั่งปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่กระนั้นก็ตามนะครับการอัลลอฮ์ได้สั่งไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่าวะอบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกัลยะกีน เจ้าจงทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับตลอดไปนะครับจนกระทั่งความตายนั้นได้มาถึงยังเจ้านะครับเพราะนั้นการนะซีฮัตนะครับเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ที่สั่งใช้ให้มีการนะซีฮัตนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนสถานที่จากมัสยิดมาเป็นสถานที่ใดก็ตามที่สะดวกที่จะสามารถทำการนะซีฮัตได้นะครับเพราะว่า ผู้ที่ พี่น้องเอ่อจากจากสื่อออนไลน์ที่อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานความเจริญก้าวหน้าให้กับเรานั้น อัลลอฮ์ได้ได้เปิดความประทานความสะดวกง่ายดายให้กับเราเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความสะดวกง่ายดายอันนี้จากสื่อออนไลน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ไปในการที่จะดะวะห์ในการที่จะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมไปสู่หนทางของอัลลอฮ์นะครับ เพื่อว่าเราจะได้ไปตอบกับอัลลอฮ์ได้นะครับในวันซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า และลันตะซูละกอดะมาอับดิลเยามัลกิยามะติฮัตตายุสอะละอันอัรบะ อันอุมริฮิฟีมาอัฟนาฮูวะอันอันชบาบิฮิฟีมาอับลาฮูวะอัน วะอันมาลิฮิมินไอนักตะซะบะฮูวะฟีมาอันฟะกะฮ์วะอันอิลมิฮิ มาซาอามิลบิฮิเอากะมากอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามซึ่งมีความหมายว่า ในวันกิยามะฮ์นั้นเท้าแต่ละข้างนะครับเท้าทั้งสองข้าง ของบ่าวของอัลลอฮ์นั้นจะไม่จะไม่เคลื่อนไหวนะครับจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายที่เดิมไปจากที่เดิมได้จนกว่าจะถูกสอบถามถึงสี่ประการก็คือประการแรกสอบถามถึงช่วงอายุขัยของเขาทั้งทั้งชีวิตนั้น เขาได้ใช้มันไปในทางไหนนะครับในการที่ว่าจะ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อีมานต่ออัลลอฮ์แล้วปฏิบัติตามคำอัลลอฮ์สั่งหรือไม่หรือว่าใช้ไปในทางที่ว่าฝ่าฝืนหรือว่าเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ ประการที่สองที่จะถูกสอบถามก็คือสอบถามถึง ช่วงวัยหนุ่มวัยรุ่นนะครับว่าความพละกำลังที่เขามีมีความแข็งแรงที่สุดในในช่วงชีวิตนั้น เขาได้ใช้มันไปในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์หรือใช้ไปในการที่จะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับ ซึ่งซึ่งในเรื่องนี้นั้นนะครับมันเกี่ยวข้องกับหะดีษบทหนึ่งที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ในวันที่เจ็ดจำพวกที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์ก็คือ หนึ่งในนั้นคือวะชาบุนนะชะอะฟีอิบาดะติลลาห์ก็คือ คนวัยรุ่นที่เขาเติบโตจะเจริญเติบโตขึ้นมาในช่วงวัยรุ่นนั้นท่ามกลางการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหะดีษที่สองสองบทนี้มีความเกี่ยวพันกันก็คือว่าอัลลอฮ์นั้นให้ความสำคัญกับช่วงวัยรุ่นเพราะว่าอัลลอฮ์ประทานความเข้มแข็งให้ ดังนั้นเขาได้ใช้เนี่ยหมัดในเรื่องของความเข้มแข็งของร่างกายนี้ไปในทางใดนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็จะสอบถามเฉพาะไปอีกในเรื่องของในช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะครับว่าได้ใช้ความความเอ่อคำเอ่อ ความคึกขนองความคึกขนองหรือว่าความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในร่างกายให้มันเสื่อมไปอย่างไรให้มันเสื่อมคลายไปอย่างไรนะครับให้มันให้มันหมดความให้มันให้มันหมดความเข้มแข็งไปอย่างไรนะครับ และประการที่สามก็ถูกสอบถามในเรื่องของอะไรในเรื่องของริสกีที่ว่าเขานั้นได้มาอย่างไรได้มาด้วยความสุจริตหรือเปล่าหรือว่า ได้มาด้วยการซื้อหวยซื้ออะไรต่ออะไรหรือว่าเล่นการพนันหรือว่าทำในการค้าขายยาเสพติดหรืออะไรทำนองนั้นนะครับในในในสิ่งที่ฮารอม และใช้มันไปในทางไหนใช้ไปในทางที่ฮาลาลหรือเปล่านะครับแล้วก็ประการที่สี่ที่จะถูกสอบถามก็คือวะอัลอิลมิฮิมิน ฟีมาอามีลาบิฮีนะครับก็คือว่าเราจะสอบถามถึงเรื่องว่า เอ่อเขานั้นได้มีความรู้อะไรบ้างและเขาทำอะไรกับความรู้ที่เขามีอยู่ในการปฏิบัตินำเอาความรู้เหล่านั้นมาปฏิบัติหรือไม่และเมื่อปฏิบัติแล้วเขาได้เชิญชวนพี่น้องที่ว่ายังไม่ ไม่มีความเข้าใจนั้นให้มาเข้าใจและให้มาอยู่ในหนทางเช่นเดียวกับเขาหรือไม่นะครับเพราะนั้น อันนี้คือสิ่งที่จะถูกสอบถามในวันกิยามะฮ์เพราะฉะนั้นการการนัซีฮัตจึงจำเป็นที่จะต้องมีต่อไปนะครับเพราะว่าเพื่อเราจะได้ไปบอกกับอัลลอฮ์ได้ว่าฉันได้ปฏิบัติแล้วและฉันได้เชิญชวนแล้วนะครับ ดังนั้นการ เพราะนั้นพี่น้องพี่น้องที่รักทั้งหลายเราถือเนี่ยเราอยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนที่ว่าวันนี้วันศุกร์เป็นวันที่สิบเอ็ดของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับเพราะนั้นรอมฎอนนั้น ผ่านเราไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะนั้น ถ้าอยากจะเตือนตัวผมเองและพี่น้องว่าถ้าเรายังไม่ได้มุ่งมั่นขยันขันแข็งในการทำอิบาดะห์ในเดือนอื่น เพราะนั้นขอให้เรานั้นได้พยายามขยันขันแข็งในเดือนรอมฎอนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้โอกาสของเรานั้นอย่างเต็มที่นะครับเพื่อเราจะได้ใช้โอกาสในในเดือนรอมฎอนของเรานั้นอย่างเต็มที่มันเป็นโอกาสของเราที่จะทำความดีและเพื่อที่ถ้าเราได้พลาดพลั้งเผลอเรอหรือว่าทำความผิดอะไรต่ออะไรก่อนหน้าเดือนรอมฎอนนะครับ ในเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์จะได้อภัยโทษให้กับเราจากการที่เราพยายามที่จะทำอิบาดะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการละหมาดที่มัสยิดนะครับการละหมาดซุนนะห์รอวาติบนะครับแล้วก็การซิกเกต เช้ายามเช้ายามเย็นหรือว่าการคิดในแง่ดีต่อพี่น้องพี่น้องมุสลิมแล้วก็ช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมและขอดุอาให้กับพี่น้องมุสลิมนะครับดังนั้นสิ่งที่เป็นความดีทั้งหมดนั้นนะครับจะได้รับการ ทวีคูณนะครับถึงผลบุญของมันในเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งเป็นความประเสริฐของเดือนรอมฎอนนะครับเพราะนั้นก็ อยากจะเตือนตัวผมเองและพี่น้องว่าให้เรานึกถึงความตายให้มากๆเพราะว่าทุกคนนั้น จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะครับและ เมื่อมีความตายหรือว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ให้ ให้พี่น้องนั้นได้ไปเยี่ยมเยียนกูโบรนะครับหลุมฝังศพถ้าไปแล้วก็พยายามที่จะถ้าไปหลายๆคนก็พยายามที่จะอย่าไปคุยนะครับไปเพื่อที่ว่าจะไปอยู่อย่าง นิ่งๆแล้วก็นึกถึงความตายและก่อนที่จะไป ทางที่ดีนะครับก็คือให้เรานั้นได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษในหลุมฝังศพไปด้วยนะครับว่าเมื่อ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 มัยยิตถูกฝังแล้วนะครับแล้วก็ญาติญาตินั้นได้เดินกลับไปแล้วหลังจากนั้นอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนี่คือเป็น สิ่งที่เขาจะต้องมัยยิตจะต้องเผชิญอยู่ในหลุมฝังศพแล้วนะครับเพราะนั้นก็ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าเขาจะเขาจะอยู่ในไฟนรกหรือว่าจะอยู่ในสวนสวรรค์เขาจะรู้แล้วนะครับในขณะที่เขาอยู่ในในหลุมศพเพราะนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งว่า อัลกอบรุอิมมารอฎตุนมินมินริยาดิลญันนะห์เอาฮุฟรตุนมินฮุฟรินนาร์นะครับเอากามากอละอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลาม หลุมฝังศพนั้นนะครับหมายความว่าหลุมฝังศพนั้น จะเป็นจะเป็นจะเป็น หลุม หลุมเหวของไฟนรกหลุมหนึ่งนะครับเป็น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 กองเพลิงของ เป็นอะไรเป็นเป็นหลุมของไฟนรกหลุมหนึ่งหรือว่าจะเป็นสวนสวนหนึ่งของของสวรรค์นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเรานั้นได้ลงไปอยู่ในไฟนรกเมื่อเราเมื่อเราเมื่อเราได้ได้ตายไปแล้วนะครับและเราได้ลงไปอยู่ในหลุมฝังศพแล้วเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเอ่อข้างหน้าเราจะต้องไปสู่ไฟนรกหรือว่าจะไปสู่สวนสวรรค์นะครับเพราะนั้นก็อยากจะเตือนตัวผมเองนะครับว่าให้เรากลับมา สู่ประเด็นหลักที่ผมได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าให้เรานั้น ปลดล็อกสามล็อกนะครับก็คือล็อกแรกคือให้เรานั้นยึดถือชัยฏอนเป็นเป็นศัตรูนะครับตามที่เราสั่งใช้เรานะครับอินนัชชัยฏอนละกุมอาดูวุนฟัตตะคิดูฮูอาดูวะแท้จริงชัยฏอนนั้น เป็นศัตรูสำหรับสู่เจ้านะครับ ดังนั้นจงยึดมันเป็นศัตรูนะครับถ้าเพราะนั้นขอให้นะครับในเดือนรอมฎอนนั้นเราได้ใช้ความพยายาม ให้มากที่สุดในการที่จะต่อสู้กับชัยฏอนนะครับเพราะว่าความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นจะได้มาก็ต่อเมื่อเรานั้นจะต้องยึดชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูแล้วก็ตระหนักอยู่เสมอนะครับเพราะเหตุใดอัลลอฮ์จึงบอกว่าชัยฏอนเป็นศัตรูกับเราเพราะว่าเพราะว่าชีวิตของเรานี้นะครับอัลลอฮ์นั้นไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูใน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 สถานการณ์ในโลกในโลกดุนยาแต่อัลลอฮ์ดูว่าเมื่อตายไปแล้วนั้นจะไปอยู่ตรงไหนซึ่งนั่นคือเป้าหมายที่เราได้ถูกเกิดมาในโลกดุนยานี้นะครับเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเรานั้นอยู่ในโลกดุนยาแล้วเราถูกชัยฏอน หลอกลวงเรากระซิบกระซาบหลอกลวงเราจนกระทั่งว่าเรานั้นฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นะครับแล้วในที่สุดบั้นปลายของเราก็จะลงไปอยู่ในไฟนรกเพราะนั้นเพราะนั้นตัวตัวสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นลงไปอยู่ในไฟนรกนั่นคือตัวการที่เป็นศัตรูนะครับอัลลอฮ์จึงบอกว่าศัตรูก็คือชัยฏอนที่มันจะทำให้เรานั้นลงไปสู่ในไฟนรกในวันกิยามะฮ์ส่วนผู้ที่ว่าเป็นศัตรูเป็นเป็นคนนั้นนะครับถ้าหมู่ว่าเขาจะทำร้ายอะไรเราเขาจะไม่สามารถทำร้ายอะไรเราได้เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกในหะดีษบทหนึ่งนะครับที่บอกว่ายากุลามอินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาตินอิฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซุกะโอ้โอ้เด็กน้อยเอ๋ยนะครับฉันจะสอนเจ้าซึ่งคำคำบางคำนะครับซึ่งคำบางคำนี้ เป็นคำที่มีคุณค่ามีความหมายลึกซึ้งมากก็คืออะกีดะห์นั่นเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนถ้าจำไม่ผิดก็คืออับดุลลาห์บินอับบาสนะครับซึ่งขี่อยู่บนหลังอูฐหรือว่าหลังลา ข้างหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ท่านบอกว่าจง จงรักษาอัลลอฮ์ก็คือยะฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซุกะ จงรักษาอัลลอฮ์นะครับแล้วอัลลอฮ์จะรักษาเจ้าก็คือให้เรานั้นรักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ยืนหยัดคำสั่งของอัลลอฮ์ให้ได้นะครับและหลีกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งห้าม นั่นคือการรักษาอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะรักษาเรานะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในส่วนในตอนหนึ่งของหะดีษบทนี้ว่าวะลัมเจ้าจงรู้เถิดว่าอันนัลอุมมะตะว่า มนุษย์ทั้งมวลเนี่ยนะครับมนุษย์ทั้งมวลทั้งหมู่ชนทั้งหมดในโลกเนี่ยนะครับ ลาวิสตามาตอาลาอันยันฟะอูกะบิชัยอินลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกอดกะตะบะฮุลลอฮุละกะ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะรวมตัวกันเพื่อที่จะให้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างแก่เจ้าก็ไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์ใดๆให้แก่เจ้าได้ นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้กำหนดไว้ให้กับเจ้าแล้ว ในทางเดียวกันว่าว่าอินิจตะมะอูอาลาอัยยะดุรุกะบิชัยอินลัมยะดุรุกะอิลลาบิชัยอินกอดกะตะบะฮุลลอฮุอะลัยกะ และในทางเดียวกันถ้าเจ้าถ้าพวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ย รวมตัวกันเพื่อที่จะให้ร้ายให้โทษ ปองร้ายหรือว่าอะไรกับต่างๆแก่เจ้านั้นก็ไม่สามารถที่จะเกิดผลได้ยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้กำหนดเอาไว้แล้วเท่านั้นเองรูฟิอะติลอักลามวะญัฟฟะติศซุฮุฟนะครับ บัญชีหรือว่า ปากกาที่เขียนขีดเขียนกอดอกอดัดนั้นได้ถูกยกขึ้นแล้วหมายถึงว่าหมดสิ้นเสร็จสิ้นจากการเขียนเรียบร้อยแล้วจากการลิขิตเรียบแล้วเรียบร้อยแล้ววะญัฟฟัติซุฮุฟแล้วก็ บัญชีหรือว่าบัญชีที่เขียนเรื่องของกอดอกอดัดก็เหือดแห้งไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีเพราะเพราะนั้นในในในทัศนะของเราแล้วนะครับศัตรูนั้นไม่ใช่คนนะครับ แต่ว่าศัตรูไม่ใช่คนเพราะคนนั้นน่ะที่เป็นที่บอกว่าเป็นศัตรูนั้นไม่สามารถให้ร้ายอะไรเราได้เลยนะครับยกเว้นสิ่งที่เรานั้นได้กำหนดให้เขาสามารถให้ร้ายเราได้เพราะฉะนั้นก็ ศัตรูที่แท้จริงคือผู้ที่จะทำให้เรานั้น ลงไปอยู่ในไฟนรกหลังความตายเพราะว่าอิสลามนั้นนะครับอัลลอฮ์นั้น ได้ให้ความหมายกับโลกอาคิเราะห์มากกว่าโลกดุนยานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเมื่อเราได้ปลดล็อกข้อแรกแล้วล็อกล็อกอันแรกแล้วก็คือว่าให้เรานั้นยึดชัยฏอนเป็นศัตรูให้ได้และล็อกที่สองที่ตามมาก็คือว่าให้เรารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าโลกดุนยานะครับเมื่อไรก็ตามที่เรานั้นสามารถรักโลกอาคิเราะห์มากกว่าโลกดุนยาแล้วอินชาอัลลอฮ์ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเรื่องของคำสั่งของอัลลอฮ์นั้นจะเป็นไปอย่างง่ายดายนะครับเพราะนั้นก็ ส่วนล็อกที่สามก็คือว่าให้เรานั้นได้เอาความรู้ที่เรามีอยู่นั้นมานำมาปฏิบัติให้ได้พยายามฝึกฝนตัวเองนะครับในการซักฟอกจิตใจให้เรานั้นได้มาปฏิบัติตามความรู้ที่เราได้มีอยู่เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงรักนะครับและเราก็จะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นขอฝากนะครับตัวผมเองและพี่น้องว่าเดือนรอมฎอนนี้นะครับขอให้เรานั้นหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของอัลกุรอานเรื่องของการศึกษาอัลกุรอานเรื่องของการหัดอ่านอัลกุรอานถ้าเรายังอ่านอัลกุรอานไม่เป็นนะครับให้เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในกับอัลกุรอานและกับการทำความดีนะครับและให้เราใช้เวลากับสื่อออนไลน์นั้นให้น้อยลงกว่าเดิมนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ให้โอกาสกับตัวเราเองในการที่เราจะได้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นะครับขออัลเลาะห์ทรงโปรดประทานความยำเกรงให้กับเราและพี่น้องทุกคนนะครับให้กับเราทุกคนนะครับและขอพระองค์ทรงโปรดให้การถือศีลอดและการยืนในยามค่ำคืนของเรานั้นได้รับได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม